ซูซูนะจะออก skill เห็นไหมออก skill ปัง หมื่นห้าเป็นไง เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้กับผมเช่นเคยครับ CAT ORDER วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Princess Connect เช่นเคยครับ re dive <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็เป็น part ที่ สาม แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าสำหรับใครที่เล่นนะครับผมแล้วเป็นสายฟรีอ่ะเป็นสายฟรีแล้ว เราควรจะปั้นตัวไหนก่อนหรือว่าตัวไหนดีตัวไหนเด่นหรือว่าเอาไว้ลองอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันนี้สายฟรีควรจะปั้นตัวไหนแล้ว มีตัวไหนที่เราเปิดกาชาได้แล้วที่เราควรจะปั้นเลยฮะ นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสำหรับประสบการณ์ผมเลยนะ เอาประสบการณ์ของผมโดยตรงเลยนะฮะไม่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยคือแบบลองมาแล้วอ่ะถึงว่าจะไม่ได้ลองไปไกลหรือว่าไม่ได้เล่นไปมากอะไรขนาดไหน แต่ว่า ถือว่ามีตัวละครพวกนี้เข้ามาคือว่าในระดับนี้ก็คือว่าโอเคเลยฮะ สำหรับอ่าทำทีมที่แบบผ่านด่านนะฮะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะฮะขอถ่ายรูปไปก่อนแชะอู้นางสวย อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับผมว่าตัวละคร เอาเริ่มแรกเลยเนาะเราได้ตัวละครพวกอ่า หลักๆมาฟรี แนวหน้าที่เราได้มาฮะตัวแรกเลย น่าจะได้มานี่ก็คือว่านี่ อ่าเป็นเปโกลินนะฮะสำหรับใครที่บอกว่ามองว่าเปโกลินนะฮะบางนะฮะจริงๆนางบางเลยนะ ค่อนข้างจีบางนางอยู่ในตำแหน่งแนวหน้านะฮะเนี่ยฮะอ่าไม่ใช่ที่ <laughs> เปโกลินอ่ะแนวหน้าเนี่ย ผมหยุดเปโกลินไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าผมยังไม่อยากให้นาง up ขึ้นไป แต่ว่าผมก็ตาม rank นางอยู่นะ ตอนนี้ผมให้นาง rank สี่ซึ่งพอนาง rank เจ็ดอ่ะนาง rank เจ็ดมาดูที่ skill กันนี่ฮะปรินเซฟฟอร์ดฮะ skill นาง rank เจ็ดเมื่อนาง rank เจ็ดนะ skill นางจะเมื่อเพิ่มอ่าเมื่อเริ่มโจมตี เพิ่มค่า เอช พี ของตัวของตัวเองถึงปานกลางนะฮะนางจะเพิ่มเลือดของตัวเองนะฮะ นี่ฮะมันจะดีถึง rank เจ็ดนะพยายามปั้นได้ถึง rank เจ็ดนะแต่ของผมหยุดเพโกลินไว้ก่อนแต่ว่า แรกๆที่เรามาผมก็คิดว่าจะปั้นเพโกลินนะฮะ แต่พอพอเราเปิดไปได้อีกสักพักหนึ่ง นี่ฮะแนวหน้าผมได้มาเจอของน้องคนนี้อ่ะ อันนี้ผมเปิดสุ่มสุ่มได้นะถ้าใครยังไม่ได้นะฮะถ้าใครยังไม่ได้อ่ามิยาโกะนะฮะ ก็ขอแนะนำให้ปั้นเปโกลินไปก่อนนี่ฮะเปโกลิน อ่านางก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ skill แรกคือทำ damage กายภาพสูงสุดแก่ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนนะฮะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทอย่างมากอ่ะอันนี้ก็ดีนะอย่างมากนะฮะต้องเน้นคำว่าอย่างมากในเกมนี้อย่างมากคือมากจริงๆอันนี้ในประสบการณ์ผมนะครับผมแล้วก็ skill ถัดไปก็ นี่ฮะเพิ่มพลังป้องกันตนเองปานกลางและฟื้นฟู เอช พี คือฟันไปด้วยแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ทำการฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดให้ดูแบบเป็นอ่าเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะปั้นตัวไหนดี โอเคแล้วก็นี่อันที่สามทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนนะฮะ Damage กายภาพ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ใส่ศัตรูเดียว คือ damage จริงมันไม่ใช่ขนาดนี้ฮะ มันจะมากกว่านี้หน่อย อ่ะ มันจะมากกว่านี้ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน ตาม rank นะ เนี่ยฮะ อัพ rank แล้วก็ ตอนนี้ของผมเปกเอ่อเปโกลินผมก็เวล สามสิบเก้า แล้ว แล้วก็ตอนนี้นางก็อยู่ rank สี่ นะฮะ ก็ของก็ประมาณนี้เลย เป็นสายฟรีแน่นอนผม ยังไม่อยากเติมเท่าไหร่เพราะว่า ยังสามารถเก็บเพชรได้อยู่ แล้วก็ตัวต่อไปที่เป็นได้แน่นอนก็คือนี่ฮะ ถ้าใครเปิดกาชานะ <laughs> คือถ้ามาช่วงแรกมันจะให้สุ่มกาชาใช่ไหมมันจะได้สามดาวหนึ่งตัว ถ้าเป็นแบบผมนะนี่ มาโคโตะนี่ยาวแน่นอนฮะ ปั้นได้เลยฮะ มาโคโตะ ยาวแน่ๆ นางตัวนี้ยาวแน่ๆฮะ คือซีซั่นไหนก็ได้ นางก็ยัง damage จัดๆอยู่เลยฮะนี่ฮะ ดู skill กันฮะ skill แรกทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนและลดพลังป้องกันกายภาพปานกลาง ลดพลังป้องกันด้วยนะฮะ คือนางกับฟันแบบเข้าเนื้อเน้นๆแน่นอนฮะ เดี๋ยวผมจะจัดทีมนี้ลงไปให้เล่นเล่นให้ดูนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ทำ damage กายภาพ ปานกลางแก่ศัตรูด้านหน้า อ่ะ เดี่ยวๆเลย เป้าเดี่ยว แล้วก็ เบฟแฮปปิ้ง ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนถึงปานกลางนะฮะ ลดพยายามลดพลังกายภาพนะฮะ ไม่ใช่แบบลดน้อยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ฟันแบบเน้นๆเลยฮะ ไม่คิดค่าเกราะอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอนางถึง rank เจ็ดก็เมื่อเริ่มต่อสู้พลังโจมตีกายภาพของตนเอง เพิ่มพลังโจมตีนะ เป็นสายเพิ่มโจมตีอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค ตอนนี้มาโคโตะผม ก็ rank สี่แล้วก็เวลสามสิบเก้าไปแล้ว ผมว่าจะหาอัพดาวนางเหมือนกันฮะ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน แล้วก็พวกอาวุธนี่ก็ก็มีประมาณนี้ฮะ ตอนนี้อ่าอันนั้นผมหมดไปแล้ว ต่อมาตัวต่อมาที่เราได้ตอนแรกเลยแล้วก็อะไรอีกเนาะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เลนกลาง เลนกลาง ตอนนี้นี่ ถ้าใครยังไม่มีตัวกลางหรือว่า ตัวแรงกลางที่ ดีๆนะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งปั้นน้องโคโคโระนะ เพราะว่า skill นางค่อนข้างจะ กลางๆฮะ ไม่ถึงกับมีดีมากก็คือว่านี่ฮะ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพอ่าเป็น buff นะฮะ เป็น buff เล็กน้อย ฟื้นฟู เอช พี ปานกลางฮะ ก็คือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ฟื้นฟู เอช พี ให้ตนเอง ให้ตนเองไงฮะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวามาก อ่ะ ก็พอถ่ายๆไปได้ น่าจะถึงประมาณสักด่านสอง สองขีดสิบ สองขีดเก้า หรือว่าสามขีดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะ ไม่น่าไหวแล้ว น้องน่าจะไปก่อนแล้วฮะ แต่ก็พออัพเวลไปได้ฮะ อัพเวลได้ แต่ผมก็ไล่ๆกันเนาะ เอา rank สี่ไปด้วย แล้วก็นี่พอมาดู rank เจ็ดเมื่อเริ่มต่อสู้พลังโจมตีกายภาพของตนจะเพิ่มพลังกายภาพ ถึงปานกลาง ก็คือว่า ไม่ก็ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่นะฮะก็แนะนำว่าให้ปล่อยวางไปก่อนนะตัวนี้ ก็คือว่าไม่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 ค่อย work นะ <laughs> สำหรับลงดันนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเพื่อนทั้งหมดเล็กน้อยและเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะฮะ โอเคก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ rank สี่ฮะผมปล่อยไป rank สี่ผมก็อัพอยู่นะของนางก็พอหาได้อยู่ โอเคตัวต่อไป เอ่อตัวต่อไปตัวกลางเราไม่มีตัวกลางเราหมดแล้วเพราะว่า ตัวกลาง ผมไม่ได้ใส่ตัวกลางแล้วผมมาใส่หลังหลังสามหน้าสองแทน แล้วก็ นี่ฮะ ตัวนี้เลยแคล แคลนี่ยาวแน่นอนฮะผมบอกไปเลยว่า skill นางนี่ฮะ เป็นสายเวทที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเหมือนกันนะฮะแล้วก็ทำ damage ปานกลางแก่ศัตรูทั้งหมดทั้งหมดนะฮะห้าตัวอย่างเงี้ยมาห้าตัวก็โดนห้าตัวเลย damage เวทพันสามไม่ใช่พันสามเล็กๆนะฮะค่อนข้างจะจะแรงเหมือนกัน แล้วก็นี่ทำ damage ปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตน แล้วก็นี่ฮะลดพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทแก่ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนฮะ โอเคพอมานาง rank เจ็ดปุ๊บนางจะเพิ่มพลังโจมตีเวทแก่ตนเองฮะ ก็คือว่าเป็นสายเวทอะเนาะแต่ก็คือว่าสายฟรีเนี่ยฮะ นางนี่ดีมากเลยควรปั้นนะฮะ เนี่ยฮะอย่าพลาดนะฮะแคลแล้วก็ตอนนี้ผมหาของมาแล้ว แล้วก็วิธีเพิ่ม rank ผมจะบอกไปเลยฮะว่านี่ฮะ เพิ่ม rank นะฮะหาอุปกรณ์ให้มันครบนะฮะหกชิ้นนะฮะแล้วก็กดเพิ่ม rank ได้เลยปุ๊บตอนนี้ผมจะขึ้นไป rank ห้าแล้วนะผม โอเคไปกด rank ห้าแคลเวียงไงผมก็ปั้นแคลแน่นอนฮะตัวนี้สายฟรีเราโอเคนาง rank ห้าแล้ว ปุ๊บเพิ่มจากค่าพลังเพิ่มจาก สองพันสามร้อยเก้าร้อยเอ้ย สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โอ้ ลบเหรอ rank ห้า โอเคได้หินหลอมมา นาง rank ห้าแล้วฮะต่อไปอู้ของหายากเหมือนกันนะเนี่ย rank ห้าแล้วอีกสอง rank จะถึง rank เจ็ดแล้วฮะผมปั้นแน่นอนตัวนี้ คือตอนแรกผมจะดันแคลก่อนไงเพราะนางเป็นแมวใช่ครับช่องผมเหมือนกัน Cat Order <laughs> เห็นแมวไว้ก่อนปั้นไว้ก่อนนะฮะโอเค น่าจะหมดแล้วเนาะ ตัวที่เราได้มาฟรีช่วงแรกเนาะหมดแล้ว โอเคมาดูอีกช่วงหนึ่งฮะช่วงที่แบบเรา มีเพชรเยอะแล้วก็เปิดกาชามางี้เราจะได้ตัวสองดาวเยอะมากเพราะว่าสามดาวค่อนข้างจะออกยากหน่อย มาฮะมาดูกันว่าแนวหน้าสองดาวที่เราน่าจะได้เลยนะผมว่าท่านผู้ชมทุกคนน่าจะได้แหละ หลักๆเลย นี่ฮะถ้าดวงดีหน่อยก็จะได้แท้งอ่ะนิดนึงแท้งมิยาโกะฮะนางค่อนข้างจะเป็นแท้งที่แบบต้นเกมแบบตั้งแต่ด่านขีดสองถึง ตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ จนถึงนี่ฮะจนถึงห้าขีดสองนะฮะ ผมใช้นางมาตลอดเลยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยผมใช้แต่เนี่ยเป็นแท้งหลักๆผมเลย ก็คือว่าผมเปลี่ยนจากแนวหน้ามาจากเนี้ย เปโกลินนะฮะมาเป็นพุดน้องพุดดิ้งเราฮะยังไงก็สองดาวแล้วก็นางค่อนข้างที่จะ มี passive ที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยแล้วก็เป็นแบบ ช่วงแรกๆนะฮะที่ใครยังไม่มีแบบพวกตัวละครสามดาวโหดๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดู นี่ฮะ skill นางค่อนข้างที่จะโอเคเลย นี่ ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะนี่ skill แรกคือทำ damage กายภาพสูงสุดแก่ศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนและฟื้นฟู เอช พี นะฮะฟื้นฟูเลือดด้วยนะฮะเมื่อโจมตีเสร็จจะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ damage กายภาพอีก สามพันสี่ร้อยสามสิบ ใส่ศัตรูใส่ศัตรูตัวเดียวและฟื้นฟู เอช พี อีกเก้าร้อยเกือบพันเลยนะ เยอะนะ เนี่ยฮะนาง rank สี่ผมว่าจะหาของมาใส่เพิ่มอีกก็ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วตั๋วน่าจะไม่พอวันนี้โอเค ต่อไปก็ skill ที่สองแค้นใจจังล่ะโอ้โหชื่อ skill น่ารักมากเลย <laughs> โอเคแปลงร่างเป็นเป็นวิญญาณฮะอยู่ในสถานะอมตะนี่ฮะ skill นี่ดีมาก skill สองนางคือนางจะอยู่ในสถานะอมตะ นางจะไม่โดนโจมตีชั่วขณะหนึ่งนะฮะ แต่ว่า skill นี้ก็แลกมากับ ช่วงเวลานั้น monster จะไปตีตัว damage เรา อ่ะอย่างเช่นผมเอาตัว มิยาโกะไว้เป็นแท้งอ่ะเป็นแนวหน้าแล้วก็แนวหน้าอีกตัวหนึ่งที่ผมจัดมาก็คือนี่ มิมาโคโตะนะฮะ monster จะไปตีมาโคโตะอย่างเดียวเลยแล้วมาโคโตะจะตายเร็วนะฮะก็คือว่าเป็นทั้งผลดีและผลเสียเช่นกันแต่ว่า ก็คือว่า มันจะ หักลบกันด้วยกับอ่าตัวนี้ผมเอาตัวหลังเป็นตัวนี้ที่ผมเปิดได้เมื่อวานถ้าใครติดตามคลิปผมนะนี่จิกะนะฮะ แต่ผมไปดูว่าใครก็ไม่อยาก ไม่อยากอ่าจิกะจิกะไม่ค่อยอยากปั้นจิกะกัน นะผมเดี๋ยวผมจะมาตามจิกะที่หลังเดี๋ยวไปอันน้องพุดดิ้งแล้วก่อนผมขอเลือกน้องพุดดิ้งแล้วกัน โอเค เนี่ยฮะพอนางถึง rank เจ็ด อ่า เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพและตนเองปานกลางนะฮะเพิ่มพลังนะฮะถึงปานกลางก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ช่วงแรกๆนี่นางดีมากเลยนางเป็นตัวแทงที่ work มากโอเค แทงของทีมผมนะฮะต่อไป แนวหน้าอีกตัวหนึ่งก็คงจะนี่ฮะ มาโคโตะฮะไม่ต้องอธิบายมากครับนางฟันยับยับแน่นอนฮะ damage จะจ๋าเลยฮะ โอเค ตัวต่อไปเป็นกลาง กลางนี่ผมยังหาตัวที่จะใส่กลางไม่ได้เลยตามจริงตอนแรกผมก็กะว่าจะใส่นี่ มาฮิรุ มาฮิรุก็ไม่ไหวฮะ มาฮิรุก็ไม่ค่อย work นะแต่ก็ up up level นางได้อยู่นี่ฮะมาฮิรุพอ rank เจ็ดปุ๊บนางจะเพิ่มพลังการโจมตีกายภาพอ่าเพื่อเริ่มต่อสู้ นางค่อนข้างจะเป็น damage แต่ว่านางบางนะคอนผมผมถ้าในประสบการณ์ผมนะ อ่ะ ก็แล้วแต่อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ก็น่าจะปั้นได้อยู่เนาะ โอเคตัวกลางผมขอข้ามนะฮะ เพราะว่าตัวกลางผมยังไม่มีตัวที่แบบมั่นใจมากแต่ว่าที่ผมได้มาเมื่อวานนี้ผมจะปั้นคนนี้ มิซึกินะฮะเดี๋ยวผมจะปั้นมิซึกิไปน่าจะได้อยู่ ผมว่าน่ามิซึกิน่าจะโอเคนะผมว่า เดี๋ยวผมขอดู skill นางก่อนทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดและฟื้นฟู เอช พี ตนเองนะฮะนี่ฮะนาง work นะนะ skill นี้ทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนช่วงนั้น เป็นมอนตั้งหน้าด้านหน้าสาสองนะฮะ แล้วก็อาจจะพ่วงไปถึงตัวกลางด้วย แล้วก็จะเพิ่ม H พลัง เลือดของตัวเองด้วยนะฮะเนี่ยฮะทำ damage กายภาพหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใส่ศัตรูทุกตัวในอาณาเขตและฟื้นฟู เอช พี ตามจำนวนที่ได้คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว ถ้าโดนสามตัวก็คูณ ยี่สิบ เข้าไปเหรอ เฮ้ย work อยู่นะ <laughs> เออผมว่าจะปั้นนางต่อเนี่ยเป็นเป็นตัวกลางของผมผมกำลังหาตัวกลางอยู่ไง โอเคแนวนี้นาง rank หนึ่งผมจะปล่อยไว้ก่อนผมจะไปเน้นตัวหลักเราเดี๋ยวผมขอดูก่อน ปุ๊บทำให้ศัตรูด้านระยะด้านหน้าหมดสติติดสถานะคำสาปหมดสติ damage สองและทำให้ติดคำสาป น่าสนใจนะฮะ แล้วก็นี่เปิดฟริลลดพลังป้องกันกายภาพอย่างมากอย่างมากเลยเหรอ ในระยะเวลาด้านหน้าของตัวเอง คือเหมาะเหมาะไอ้ตัวนี้เหมาะที่จะเอาไปลงนั่นมากเลยฮะ ลง arena ผมว่าน่าสนใจนะ ใช่ใช่ใช่ มิสกิตัวต่อไปให้ผมจะปั้นกลางไว้ โอเคน่าจะไม่มีแล้ว ถ้าใครยังไม่มีนะฮะเนี่ยพวก <laughs> ตัวเด็ดๆที่ยังไม่ได้กันผมก็แนะนำเลยนี่ฮะสองดาวยังไงก็ได้แน่นอนนะฮะถ้ามีดวงนะ <laughs> โอเคตัวกลางผมก็น่าจะหมดแล้วแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังผมขอแนะนำเลยถ้าใครเปิดได้ นี่ฮะ นี่เลยฮะปั้นแน่นอนฮะ ซือซึซือซึนะฮะยังไงก็ได้แน่นอนฮะซือซึนะ คือดียังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ฮะ skill นี้ อ่านี่ Heartbreak นะครับผมทำ damage กายภาพสูงนะฮะย้ำคำว่าสูงนะฮะพยายามอ่านเลยนะฮะ ทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตน skill นี้จะติดสถานะ critical แน่นอนฮะเห็นไหมติด critical แน่นอนแล้วก็ damage กายภาพ ห้าพันหนึ่งร้อย แก่ศัตรูตัวเดียว คือเป้าเดียวแต่เจ็บยังไงถ้าไปตีบอสนี่ เอาเนี่ยเอาซูซึนะไว้ด้านหลังนี่ยิงบอสเจ็บมากผมบอกไปเลยเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูด้วย แล้วก็ไอ้นี่ ทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตน skill นี้จะติดสถานะ critical เสมอเนี่ยฮะนางจะติดสถานะ critical เสมอแล้วนางจะยิงแรงมากจับตายได้เลยหนึ่งตัว โอเคแล้วก็ อาริสมาออร่า เพิ่มพลังโจมตีกายภาพแก่ตนเองปานกลางอืมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแล้วก็นี่พอนาง rank เจ็ดเริ่มเมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังโจมตีกายภาพแก่ตนเองปานกลางโอเค ก็คือว่าอยู่ในกลางๆแต่ว่า skill หลักๆก็คือนี้ ยิงกายภาพแน่นอนฮะ ผมว่าผมจะปั้นนางสูงๆเลยตัวนี้พลาดไม่ได้แล้วตอนนี้ของผมก็จะทำให้นาง rank ห้าแล้วด้วยแต่ของก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน โอเคด้านหลังเรายังเหลือ โอเค ก็คือว่าสามตัวเนี้ยแถวบนเนี้ย ผมผมปั้นไปละ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ นะฮะจิกะอ่ามาถึงจิกะ ที่ผมไม่ค่อยเห็นคนปั้นจิกะกันผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ตามความ ความรู้สึกที่เราเล่นมาก็คือนี่ อัญเชิญพูดโจมตีฟื้นฟู เอช พี เพื่อนทุกคนที่ไม่ได้อยู่ด้านหลัง จิกะปะทะด้านกลางและอัญเชิญพูดออกมาข้างๆเพื่อที่อยู่ด้านหน้าสุด เข้าใจไหมฮะฟื้นฟู เอช พี เพื่อนทุกคนที่ไม่ได้อยู่ด้านหลังจิกะปานกลาง ก็คือว่าด้านหน้าเราเราเน้นด้านหน้าไงตัวแท้งสองตัวแท้งหนึ่งตัวกับตัวทำ damage หนึ่งตัวเราจะได้เพิ่ม เอช พี อ่ะก็คงจะประมาณนี้อัญเชิญพูดแล้วพูดพูดติดสถานะโจมตีได้มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนี่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะ คือผม ตามจริงผมคิดคิดว่า จะปั้นตัวนี้อ่ะตัวนี้ยุย ตอนแรกผมคิดว่าจะปั้นยุยต่อแต่ผมก็คิดว่าเอ้ยุยมัน คือติดเพิ่มเพิ่ม เอช พี ก็จริงอะเพิ่มฮิวก็จริงแต่ ฟื้นฟูก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พอมา พอมาได้อ่านี่ฮะ พอมาได้จิกะก็คือว่าไหวอะต้องใช้คำว่าไหวเลย โอเคอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนคนที่คิดว่าจิกะโหดนะ แต่สองดาวเปิดน่าจะได้กันอยู่นะผมว่า แล้วก็นี่คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนของเพื่อนในระยะทั้งหมดปานกลางโดยมีจุดศูนย์กลางเพื่อนอยู่ที่ด้านหน้าสุดนี่ฮะ คือสอง skill นี้ก็ คือเพิ่มตัวด้านหน้าหมดแล้วนะสองตัวด้านหน้าก็คือว่าได้ฮิวได้ฮิวด้วยได้ buff ด้วย แล้วก็นี่ลดพลังโจมตีกายภาพของศัตรูด้านหน้าหนึ่งตนปานกลางโอ้โหถ้าเอาไปตีบอสเนี่ย skill นี้ดีมากเลย ตีบอสตีบอสนะ แล้วก็นี่เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังโจมตีตนเองถึงปานกลางก็คงจะเป็นสายเวทอะเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มเวลก่อน อึ๊บสามเก้าโอเคจ้า ก็คือว่าของนางก็ค่อนข้างหาได้นะแต่ว่าตอนนี้อันนั้นจะหมด <laughs> โอเค อ๋อเราพูดถึงยุยหน่อย ยุยนี่ก็คือว่าดีนะฮะ work work แต่ว่ากว่าจะปั้นเรากว่าจะปั้นถึง rank เจ็ดนี่ ก็ค่อนข้างจะนานนะฮะถึงว่าใช้ตัวอื่นไปก่อนแล้วพอยุยถึง rank เจ็ดหรือว่า เพิ่มดาวไปจนถึงสามดาวหรือห้าดาวดี ก็ค่อยกลับมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้เป็นยุยไงฮะพอเข้าใจเนาะ โอเคสำหรับใครที่ปั้นยุยยุยก็น่ารักอยู่นะยุยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมก็บอกว่าพักยุยไว้ก่อน <laughs> โอเคก็น่าจะหมดแล้วเนาะ แถวหน้าๆก็คงจะไม่มีอะไรละโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปลงดันให้ดูฮะว่ามันดียังไง มาเดี๋ยวผมจัดทีมก่อน เอาเป็น dungeon อืม เอาเป็นดันบอสแล้วกันนะฮะผมเอาเป็น สี่ขีดเก้าอ่ะสี่ขีดเก้าเอาไม่ใช่สี่ขีดเก้าสิ บอสอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหาบอสก่อนแป๊บนึงนะฮะ บอส บอส สี่ขีดสิบสอง อ่ะ สี่ขีดสิบสาม ท้าทาย นี่ดันบอส สี่ขีดสิบสาม นะฮะ ก็หลักๆก็จะมีจิกะนะฮะผม แล้วก็ อะไรว่าจะไม่ได้ แล้วก็นี่ อ่า ซูซึนะเรา แล้วก็พุดดิ้งเราเป็นแท้งด้านหน้า แล้วก็ ปิโคโลอะไรนั่น <laughs> จำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมไปกดไปแล้วนะ สามเก้าสามเก้า หมดแล้วเนาะ โอเค battle ปุ๊บ battle สิ โอเค เดี๋ยวผมจะกดแบบช้าๆเนาะ จะได้ดูกันชัดๆเลย โอเค ปุ๊บ อ่ะ ผมจะไม่กด auto นะ ปุ๊บ ให้พุดดิ้งแท้ง อ่ะ เราได้ buff มาฮะ ได้ buff มา สาม buff คนแถวหน้า แถวหน้าหมดจากจิกะ แถวหน้าแถวกลาง จะได้ buff มา ปุ๊บ โอ้โห ปัง โอเค phase แรกผ่านไป เดี๋ยวผมจะเก็บ skill ไว้ใส่กับบอส โอเค phase สองมา phase สองมา น้องพุดดิ้งจะโดนหนักมากฮะ น้องพุดดิ้งจะโดนหนัก เมื่อตัว เมื่อตัวนี้ตายปุ๊บ เมื่อตัวนี้ตายปุ๊บ ให้ ให้ซูซึนะยิงตัวหลัง อ่ะ ให้ ไม่ใช่สิ ให้ อ่า นี่ มาโคโระ ฟาด ปั๊ม สี่พันแปด นะ แรงนะ สี่พันแปด เนี่ย ก็เกือบตายเหมือนกันนะ ถ้าติด ถ้านางไม่ได้ติดทีนะ โอเค แล้วมาดูนี่ มาดูนี่ อ่ะ พุดดิ้ง ให้พุดดิ้งฮิวเพิ่มเลือดไปฮะ skill เพิ่มเลือดไป ปึ้ง อ่ะ งัดเพิ่มเลือด อู้ พันสองอ่ะ ดิดิ แทงพันสองเพิ่มเลือดด้วยตัวเอง แล้วเราไม่ต้องอาศัยฮิวจาก อ่า จิกะเลย โอเค บอสจะตายละ แล้วผมใช้จิกะฮิว อ่ะ ให้จิกะฮิวไป ปึ๊บ เลือกพูดออกมาฮิว ปุ๊บ แถวหน้า อู้ แถวหน้าแถวหลังก็ได้เหรอ แล้วก็ผมให้ซึซึนะยิง ดูดิ ดูนะครับ ปัง หมื่นสองร้อยอ่ะ เห็นปะ ติดขีแน่นอนอ่ะ แล้วก็ปิดท้ายเลยแล้วกัน ปัง แปดร้อยเก้า <laughs> จิกะฮะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ซึซึนะ เป็นหมื่นนะฮะ ผมบอกว่าเป็นหมื่นจริงๆ คือโดนทีเป็นหมื่นฮะ ต้องใช้คำว่าเป็นหมื่นนี่ฮะ เยอะจริงๆ โอเค น่าจะปีประมาณนี้ทีมนี้ โอเค นี่คือลงดัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไป อันนี้ อ่า ไปตี arena ให้ดู เอ้ย เดี๋ยวกิวเฮาผม โอเค ขอเก็บของก่อนนะฮะ นี่เวลสาม อู้ หกพันเลยเหรอ ขั้นต่อไป อันนี้เท่าไหร่ ขั้นสี่ หกพัน
戦いは得意じゃないけど、
อันนี้ขั้นสี่แล้ว
お料理なら
อันนี้ขั้นสาม โอเค
見られちゃいましたか？
<laughs> แวะมาดูหน่อยฮะ แล้วก็เราไป arena ดู มา arena ผมก็ทีมเดิมเลย ทีมเดิม arena ผมฮะ เนี่ยฮะ ตามนี้เลย ตามเซตนี้เลยนะฮะ ของผม ถ้าใครมีแนวทางอะไรที่แบบดีๆกว่านี้แบบแนะนำผมได้ ตอนนี้ผมพลังต่อสู้ผม หมื่นสามพันสองร้อย อันนี้คือสายฟรีนะฮะ ผมไม่มีตัวกลางเลยนะ ผมหลังสามหน้าสองอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะไป อ่ สู้ใครดี อืม เอาเป็น หมื่นสาม อ่า คนนี้แล้วกันนะฮะ อิซุย เนาะ โอเค ก็ตามนี้เลย อึ๊บ กด battle ไป เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะไหวไหม พลังใกล้เคียงกันนะ
私も戦います。
โอเคผมไม่กดรีนะ ผมไม่กดเพิ่มความเร็วนะ ดู ดูกันให้ชัดเลยฮะ เดี๋ยวรอดูจิกะยิงนะ เอ้ย ไม่ใช่ รอดูซูซึนะยิง อึ๊บ อ่ะ ตัวแท้งเราติดสถานะเห็นไหม เป็นสถานะวิญญาณฮะ ไม่สามารถโจมตีได้ช่วงขณะหนึ่ง อ่ะ นางนอนละ โดนละ โอเค
攻めていきましょう。
ปึ๊บ ฟาดไปหนึ่งที ปัง หกพันสาม
すごいですね。
ซูซึนะยิงไหมเนี่ย โอ้ ฮิวไปหนึ่งที ยิงสิลูก ยิงหน่อย ยิงหน่อย ออกหน่อย โอ้โห ไม่ออก skill ไม่ทัน โดน <laughs> ตายก่อน ก็คือว่าประมาณนี้ไหม ผมเสียพุดดิ้งตัวเดียว อ่า พุดดิ้งแท้งเต็มที่แน่นอน แล้วพอนางติดสถานะ อ่า วิญญาณปุ๊บ แล้วก็นางก็จะ damage ก็จะย้ายมาที่นี่ โคโคโรแทน <laughs> แล้วโคโคโรรับปุ๊บ อ่า แต่ skill มันไม่ครบเมื่อกี้ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคขึ้นมา รออีกสามนาทีเลยเนี่ย ก็
よかったら一緒に実験しない？
ก็นะผมว่าก็น่าจะดีนะ
新しい発見があった時の興奮は計り知れないわよ。
อูได้เพชรด้วย ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เพชรเท่าไหร่ละ สองพันแปด สองพันแปดสิบห้า อืม ไม่พอ แล้วมีอะไรที่เรายังไม่ลงให้ดูอีก ค้นหาเป็นไง
このクエストを攻略すれば
ค้นหา
アイテムがもらえますよ。
ค้นหาลงหมดแล้ว
たくさん集めてどんどん強くなっちゃいましょう。
โอเค ผมเหลืออะไรอีกให้ที่ยังไม่ลง ลงไม่ให้ดู ตีบอส ตีบอสผมตีไปแล้ว อืม ตายหมดแล้ว arena อีกสามนาทีเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อืม เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงได้อีกไหม เออ หมื่นสี่ หมื่นสอง อืม เสียเท่าไหร่ เสียสิบ โอเค เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกทีหนึ่ง arena เสียสิบไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเสียให้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู รอดูซูซานะยิงดีกว่า จะได้ยิงไหมเนี่ยซูซานะเนี่ย ผมกำลังปั้นตัวกลางอยู่เลย หาตัวกลางใหม่ๆอยู่ โอเคดูฮะ ดูนะ สังเกตพุดดิ้งเราก่อนนะฮะ พุดดิ้งเราจะออกยังไงก็โดนก่อนแน่นอน นี่ฮะ ติดสถานะนี่เห็นไหม เป็นวิญญาณเนี่ยฮะ จะไม่มีใครโจมตีนาง แล้วทีนี้ damage จะมาอยู่ที่โคโคโระเรา ใช่ปะผม โอ้โห ตายละ โอเค นอน อ่ะ โอเค ซูซานะจะออก skill เห็นไหม ออก skill ปัง หมื่นห้า เป็นไง ยังไงก็เจ็บอ่ะ ผมบอกไว้เลย ติดคิริคอนอ่ะ หมื่นห้า โอ้โห <laughs> ยังไงก็โดน ติดสถานะแน่นอนฮะ ติดกายภาพเต็มที่แน่นอน ไม่มีพลาดเป้า เป็นอะไรที่ถ้าใครได้ที่ปั้นแน่นอนนะผมบอกไว้แล้ว โอเคก็มีประมาณนี้เนาะคงไม่มีอะไรละ อืม เหลืออะไรอีกไหม
よかったら一緒に実験しない？
อ่ะของขวัญอีกร้อยยี่สิบ
新しい発見があった時の興奮は計り知れないわよ。
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ โอ้ขาดอีก ขาดอีกสามร้อยกว่า จะหาจากไหนได้เนี่ย โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเปิดครั้งแรกไปก่อน มา ก่อนจบกันวันนี้ฮะ มาเช่นเคยฮะ กาชา สักหนึ่งแพ็ค ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงวันนี้ถ้าได้ความรู้หรือว่าเก็บความรู้ใหม่ๆก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันอย่างนี้ ยังไงวันนี้ผมก็มาแนะแนวทางแค่พอคร่าวๆเนาะ พอที่เป็นสายฟรีเนาะ ใครสายฟรีก็มาดูกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม ทุกไลค์ ทุกการแชร์ ทุกหนึ่งวิวของท่าน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามมาด้วยนะครับ อ่ะ ไป ไปกดกาชากันดีกว่า ไม่รอช้า แพ็ค Impact พันห้า ดูสิ ครั้งนี้จีต้าจะออกไหม จะเกลืออีกไหม เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ มันสามดาวมันออกสีลุ้งใช่ไหม ไป ขอลุ้งสักใบหนึ่ง สีลุ้งสักใบหนึ่ง โอ้ไม่มีเลยเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
สีลุ้ง ลุ้ง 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 โอ้โห เกลือ โอ้โห ซูซูเมะ ซ้ำจ้า ยูคาริ ซ้ำจ้า มิโซงิ ซ้ำจ้า มิซากิก็ซ้ำจ้า ฮิโยริก็ซ้ำจ้า <laughs> มิซากิอีกแล้ว ริมะ โอ้โห ริมะ เล โอ้ ชิโอริ ซ้ำหมดเลยอ่ะ เกลือแบบเห็นเห็น อ๋อ กินละเศร้า โอ้โห <laughs> จีต้าไม่ออกเลยแล้วฮะ <laughs> โอเคครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงวันนี้ CAT ORDER ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ยังไงวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ
よかったら一緒に実験しない？新しい発見があった時の興奮は計り知れないわよ。
วาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเปียว